ไทย versus เช็กเกีย volleyball หญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า เทียบสถิติถ่ายทอดสด การแข่งขัน volleyball หญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า วีเน สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ สอง กลุ่ม ห้า ที่เขตบริหารพิเศษฮ่องกงระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยในวันนี้ ยี่สิบเอ็ด มิยหกสิบแปด จะเป็นการลงสนามนัดที่ สาม ของสัปดาห์นี้ของทัพนักตบสาวทีมชาติไทย ทีมอันดับ สิบสี่ ของโลกพบกับทีมชาติเช็กเกียทีมอันดับ สิบสาม ของโลก เผยสถิติการพบกันในอดีตระหว่างไทย versus เช็กเกียปรากฏว่าเคยเจอกันเพียงแค่หนึ่งนัดและสาวไทยเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ สถิติในอดีต volleyball หญิงทีมชาติไทย versus ทีมชาติเช็กเกียชิงแชมป์โลกวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันสิบ ไทยชนะเช็กเกีย สามถึงหนึ่ง เซต สิบหกถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงสิบแปด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสาม ถ่ายทอดสด volleyball วันนี้ช่องทางไหนบ้างสำหรับ volleyball หญิงทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเช็กเกียศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามเวลาประเทศไทย สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที สามารถรับชมการถ่ายทอดสดผ่านช่องทาง วี บี ที วี มีค่าบริการแบบรายเดือน